บอกเลยไงอันนั้นมันมาจากฝั่ง <laughs> จะได้ไม่ต้องหิ้วสองรอบ
ยาวหน่อยนะ ได้อยู่ แล้วก็ขัน ใช้ตัวดึงนี่
งานเรียกคุยนะ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บต่อเงื่อนแป๊บเดียวต่อเงื่อนแป๊บเดียว
ลูกค้าลูกค้า ลูกค้าเหรอ
ต่อเงื่อนแป๊บเดียว
ลูกค้าเหรอ
ลูกค้าพี่เนี่ย
ปุ่ม เอาหนอนยาวๆเลยนะ
เอออย่ายาวแรง
กันหลาบ จะหมดเลย พอเสร็จแล้วปุ๊บคลายนี้แล้วก็ โทษนะแล้วก็ดึงออกปุ๊บ ดึงออกแล้วดึงสายอย่างนี้ อะไรนะ จะดูเงื่อนเห็นครับ พัน วนไปแล้วทบกลับมา แล้วก็ดึงสายหนึ่งที แล้วลองดูลองดึงว่าเงื่อนมันรูดไม่รูดนะ
ไอ้ตัวนั้นนะ
ก็ ถ้าใครไม่มีก็เอาผ้าพันมือแล้วกันเอาท่อนไม้อะไรก็ตามอย่างที่ว่าแล้วกันนะ ถ้าเกิดมีแล้วติ๊กก็เราช่วยได้อย่างเงี้ยดึง แต่จริงๆอะบ้อบบิ้นมันช่วยได้คือมันตีแล้วมันแน่นเอง สังเกตดูได้มันจะ เป็นสีเข้มมัน อันนี้เราดึงแล้วโอเคนะ ระดับละ เมื่อกี้เราถักมาสองรอบแล้วก็ถักตรงนี้คือไม่ให้เงื่อนมันคาย นี่ก็ถักให้ยาวๆหน่อยนะ ถ้าไม่ขี้เกียจก็นั่นแหละ15 รอบ20 รอบถักไป เพื่อความสวยงามด้วย
วันนี้เรามาผูกเงินที่ไหนกันครับเนี่ย
ตอนนี้ <laughs> เล่นถ่ายข้างบน ตอนนี้เรามาผูกเงื่อนถึงเกาะสมุยกันเลยนะครับ <laughs> มาโหลดน้ำมันเสร็จแล้วก็มาต่อเงื่อนที่เกาะสมุยต่อเลยนะครับ ดูที่เงื่อนเลย นี่ก็เท่าไหร่กี่รอบละ
โอ้10 กว่าแล้ว
10 กว่าแล้วนะ กว่าเอาตีป๊อปใหญ่ก็จะเอาเผื่อนิดนึงให้มันแบบยาวๆหน่อย นะ แล้วก็ตัด ตัดเสร็จปุ๊บ เราก็ถักอีกทีถักตัวทับตัวมันเองอย่างเดียว ครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งอีกทีนึง ตรงที่สายเอ็นเลย ถักอีกทีเพื่อให้มัน กันคายจากเงื่อนตัวนี้อีกทีนึง คือการคายสองชั้น เพราะตีป๊อปใหญ่ส่วนมากก็จะต้องตีป๊อปตีสายยาวนะ หมายความว่าไม่เอาตัวเป็นเงื่อนเนี้ยเข้าไปอยู่ในไกด์ส่วนมากนะครับ ส่วนใครจะใช้ท่อนไม้ดึงก็ตามสบายนะ พวกโลกสวยมันเยอะ โอเค นี่ก็เรียบร้อย ก็ตัดอันนี้เลยไหมตัดให้จมตรงนี้เลยไหม
อืม
แล้วเราก็เนี่ยครับดูเงื่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ตัดได้เลยแต่งดูลองดึงให้แน่นอีกทีนึงเช็คความนึงแล้วเราก็ตัดให้ชิดตรงนี้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค
ปิดเลย